ครับอันนี้ก็เป็นทำหน้าเป็นของท่อไอเสียนะครับเดี๋ยวช่างต้นทำ ปัญหาก็คือยังไงครับช่างต้นตัวนี้
หน้าแป้นมันโก่ง
ตัวนี้หน้าเป็นมันโกงครับตัวนี้ก็ช่างต้นเลย สร้างใหม่นะครับตัวนี้ ก็ขึ้นแท่นกลึงปาดหน้าให้ลูกค้าเนาะ นี่ก็ ทำหน้าที่ทำอะไรครับตัวนี้ก็ ทำอะไรต่อครับนี่
แล้วก็จะเอาไป ติดที่เทอร์โบแล้วก็
อ๋อ
เดินท่อ
ให้อ๋อไปประกอบก่อนแล้วก็เชื่อมใช่ไหม อ๋อประกอบช่างต้นก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปติดที่อ่าเทอร์โบแล้วก็จะไปเชื่อมทีหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นงาน งานเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับของลูกค้านี่ช่างต้นบอกว่ามันมีการสิ่วตรงนี้นะครับนี่ ช่างต้นกำลังจะเกียร์อยู่แล้วก็ นี่เป็นงานดัดแปลงนะครับ ช่างต้นก็เอาขึ้นแท่นกลึงแล้วแล้วก็ปาดหน้าให้มันเสมอครับ ตัวนี้ของลูกค้ามันมัน มันฟิวครับน่าจะ เนื่องจากเขาไม่ได้อยากขึ้นแท่นกลึงนะครับน่าจะใช้ พวกหินเจียนะครับตรงนี้มีอาการ ที่ว่ามันมันฟิว เวลาลูกค้าขับรถแล้วมันจะดังฟิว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 แปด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 นี่ครับอาการเสียง อันนี้ก็ได้ เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าแล้วเดี๋ยวช่างต้นก็จะ มา เก็บรายละเอียดอีกทีนึง นี่ครับ เก็บรายละเอียดแล้วก็ไปเชื่อมนะครับเดี๋ยวก็โอเค และ นี่ครับมันอยู่มันอยู่ตัวนี้ นี่มา นี่ก็ เป็นงานเก็บนะครับ นี่ นี่ก่อนมากับรั่วนี่ครับการนี้นี่ก็มาเก็บให้เพราะว่าทำหน้าเป็นให้ลูกค้าใหม่นะครับ เพราะว่า แบบนี้มันรั่วแล้วอากาศ อากาศท่อไอเสียมันออกฝั่งนี้นะครับ แล้วมันทำให้เสียงดัง ลูกลูกค้าเลยรำคาญ เสียงดังขึ้นนะครับมันไม่เพราะมันไม่ได้ออกทั้งท่อไอเสียเลยมันออกด้านนี้แล้วก็ทำให้ อ่า กินข้างนี่ อันนี้ก็เดี๋ยวช่างต้นก็จะมาเอาตัวที่กลึงมาใหม่นะครับมาประกบตัวนี้ แล้วก็ขันแล้วก็มาเชื่อมต่อให้ลูกค้านะครับ โอเคครับผม นี่ก็เป็นงาน นี่ครับผม
การดัดแปลง
ฝาก การดัดแปลงให้ลูกค้านะครับ ก็ งานเล็กๆแบบนี้เราก็ทำนะครับ ถ้าว่านั่นเราก็รับทำอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์อู่ช่างหนึ่งด้วยครับผมขอบคุณครับ